สวัสดีครับ ผมวินัยไกรบุตรครับ วันนี้ผมจะมาบอกถึงวิธีการดื่มแคลซี่คอลลาเจนกระดูกและผิวของผมครับ ตามมาดูครับ นี่ครับ ออกมาจากกล่องนะครับ เขาก็จะเป็นซองแบบนี้นี่ อ่าจะมีข้างในจะมีช้อนนะฮะตักมาเต็มช้อนแล้วก็ใส่เข้าไป อย่างนี้ครับ เต็มช้อนนะครับอ่า แล้วก็เติมน้ำ ประมาณ ก็ พอประมาณครับหนึ่งแก้ว นะครับ แล้วก็คน นะคนสัก สองวิครับ นี่ อ่า จริงๆแล้ว ดื่มได้เลยครับ นะครับดื่มได้เลยแต่บางคนรอให้ ใส รอให้ละลายหมดซึ่งบางทีไม่ต้องไม่ต้องรอครับดื่มได้เลยครับนี่ครับ อ่า ดื่มได้เลย อ่ามันจะมีนิดหน่อยครับคราบไม่เป็นไร อืม นี่ครับหนึ่งช้อนครับ วิธีการดื่ม ช่วงเวลาก็คือหลังท้องว่างอย่างเช่น ทานข้าวแปดโมงเช้าก็ดื่มสักเก้าโมงหรือว่าสิบโมง นะครับหรือว่าบางคน ก่อนนอนครับ หลังจากที่ทานข้าวตอนหกโมงเย็นก็ทานสักสองทุ่มหรือสามทุ่มก่อนนอนมันจะได้ดูดซึมได้ดีนะครับ ไม่ยากครับ นะครับหรือบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่า มีอาการป่วยที่ค่อนข้างหนัก ไม่ธรรมดานะครับก็สามารถดื่มตอน เช้าแล้วก็ก่อนนอนสองครั้ง อย่างละหนึ่งช้อนนะครับครั้งละหนึ่งช้อนนะครับหรือถ้าใครมีปัญหาไม่ไม่มากมากมายนักนะครับก็ดื่มก่อนนอนแค่หนึ่งช้อน นะครับดื่มทุกวัน นะครับนี่คือวิธีการดื่มแคลซี่คอลลาเจนของผมวินัยไกรบุตรครับฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ